มาเร็วแม่ป้าจะพากลับบ้าน
ไม่ไป
น้องนีมอย่าดื้อกับป้าได้ไหมป้าจะพากลับบ้านไปหาแม่เนี่ย
หนูจะไปหาแม่หนูไม่ไป
แล้วทำไมไม่ไปฮะ กลับบ้านไปกับป้าเดี๋ยวนี้เร็ว
ไม่ไปหนูไม่ไป
น้องนิมป้าบอกให้กลับบ้านกับป้าอย่ามาดื้อกับ
เฮ้ย นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ นี่ผมถามหน่อยเถอะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนในครอบครัวคุณจริงเหรอ
ก็ใช่ไงเขาเป็นหลานสาวของฉัน
หนู ผู้หญิงคนนี้เป็นป้าของหนูจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่หนูจะไปหาแม่
ทำไมพูด
เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะออกไปเลยนะ
โอ๊ยนี่ เขาเป็นหลานสาวของฉันจริงๆ
งั้นคุณก็พิสูจน์มาดิ
แล้วจะให้ฉันพิสูจน์อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย วันนี้ผมจะไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้ไปกับคุณ
โอ๊ยไปน้อง
เฮ้ยนี่
ไม่เอา
แจ้งตำรวจนะเว้ย
เฮ้ยพี่ อย่าแจ้งตำรวจเลยคือเรื่องเป็นงี้นะฉันเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้เขาสองคนเป็นป้าหลานกันจริงๆ
หนู รู้จักผู้หญิงสองคนนี้ไหม
ไม่รู้จักหนูจะไปหาแม่
อ้าวหนูจำป้าตัวเองไม่ได้เหรอลูก
นี่คุณ เด็กเขาก็บอกอยู่ไม่ใช่ป้าถอยออกไปเลยนะ
น้องนิมกลับบ้านเร็ว
เฮ้ยนี่ออกไปออกไป
มันเสียเวลา
เกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ผู้ชายคนนี้เขาไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นหลานของผู้หญิงคนนี้
นี่คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะดูก็รู้ว่าเด็กคนนี้เขาก็แค่งอแงฉันอยู่หมู่บ้านเดียวกับเขาอะฉันยืนยันได้ว่าเด็กคนนี้เป็นหลานของผู้หญิงคนนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงว่าสองคนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ
แล้วคุณจะให้พิสูจน์อะไรก็เขาสองคนเป็นป้าหลานกันจริงๆ
นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกสามคนเนี่ยเป็นพวกเดียวกันน่ะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยคุณนั่นแหละเป็นใครฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย
หรือว่าคุณเนี่ยเป็นพวกที่หลอกเด็กมาเรียกค่าไถ่ใช่ไหม
น้องนิมกลับบ้านเร็ว
ไม่เอา
มันไม่ใช่คนดีมากับป้ากลับบ้านเร็ว
นี่บอกออกเลยนะ รอให้ตำรวจมาให้เขาเป็นคนจัดการวันนี้จะไม่มีใครเอาเด็กคนนี้ไปไหนได้ทั้งนั้นถ้าตำรวจยังไม่มา
ฉันแทบจะทนไม่ไหวแล้วนะ นี่ฉันบอกให้เขาไปเอาหลานฉันแค่นั้นคุณเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมฮะฉันบอกให้ปล่อยหลานฉันแค่นั้นฮะเป็นมิจฉาชีพเหรอปล่อยหลานฉันออกมาไง
พี่พอก่อนพอก่อน
เกิดอะไรขึ้นอะ แม่ อะไรนะลูกนะอยู่ที่
หนู ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของหนูจริงเหรอ โอเคหนู หนูไม่ต้องกลัวนะ พี่จะถามหนูครั้งหนึ่งนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของหนูจริงใช่ไหม
อืม
แล้ว ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นป้าของหนูเหรอ แล้วพ่อของหนูล่ะ
พอแล้วคุณจะถามอะไรเยอะแยะมันไม่ใช่เรื่องของคุณซะหน่อยพ่อเขาจะเป็นใครก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
นั่นดิมีงานมีการทำก็ไปทำงานดิไม่ยุ่งอะไรกับพวกเราอะเป็นบ้าปะเนี่ย
เห็นไหมนะเด็กกลัวหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คือว่า เมื่อกี้ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้เรื่องที่คุณเจออยู่เนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆค่ะ
คุณ ขอโทษนะ
หาลูกให้เจอไวๆนะพี่
สู้ๆนะคุณ